ขอให้มีความตั้งใจในการกล่าวคำถวายโดยพร้อมเพรียงกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวตามนะครับ อิมานิ มะยังพันเต จตุปัตตยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัตตยานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย กับสิ่งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ จตุปัจจัย กับสิ่งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีผู้อำนวยการประเสริฐวรรณโพกลาง เป็นต้น อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จแด่ ท่านผู้อำนวยการประเสริฐวรรณโพกลาง หากท่านถึงทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านถึงสุข ก็ขอจง ได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ตอนนี้เลยไหม องค์ที่สอง องค์ที่สอง
ทุกท่านรอสักครู่นะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นในการ อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร ซึ่งท่านคุณพ่อคุณแม่ทั้งหกท่านนะครับได้
แกะ แกะไปให้พ่อ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโส ยะถา โย วิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุ เตภวะ
จุดเทียนนะครับแล้วก็จุดธูปนะ
โย
แล้วก็เรียกชื่อท่านนะครับ
สุขีทีขายุโกภวะภิ ธนาสีเลสเนจัง ทาปจายิโนจัตตารโอธรรมา ทานติอายุวันโนสุขัง พลังอายันจะโคทางกินาทิน สังฆังมิสุปฏิ กราจังหิตายสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะยังนิทาสิโต
ตามากินข้าวเด้อนี่ทำบุญให้ตาร้อยวันแล้วเด้
พุทธาสังกตามุลาราปรัญจะ
อ นี่ทุกคนลูกหลานก็มากันทุกคนเด้อตาเด้อ
โทนะมโนปฏินันตุมเหหิปุญญังปสุ นาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
แต่ของชอบตาทั้งนั้นเด้อ
สัพพพุทธานุภาเวนัส โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทว สัพพธัมมาภาเวนัสทาโสทีภวันภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ ตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
หกร้อย
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เดินทางมานะครับ
เส้นเลยนะครับหลวงพ่อ
เย็นวันนี้พิธีสวดพระพุทธมนต์เย็น
พรุ่งนี้รับกี่โมงครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โมงสี่สิบห้า
นัดแนะกันก่อนนะครับ นัดแนะกันก่อน วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ เราเจอกันอย่างอย่างช้านะครับอย่างช้าก็คือ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นะครับเรียนเชิญรับประทานอาหารเย็นนี้ด้วยนะครับ คุณแม่สนานท่านมีความเป็นห่วงที่จะ ให้ทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารด้วยกันในเย็นวันนี้นะครับ เมื่อพวกเราเดินทางมานะครับทางคณะท่านเจ้าภาพ ก็มีความห่วงใยนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ท่านผู้อำนวยการ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารเย็นนี้ด้วยกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับพิธีทำบุญตักบาตร พิธีเริ่มต้นพวกเรามารวมตัวกันที่บ้านเจ้าภาพอย่างช้าก็คือ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ไม่เกินเจ็ดโมงนะครับไม่เกินเจ็ดโมงขอให้มาตามตรงเวลาด้วย หลังจากที่พิธีทำบุญตักบาตรแล้วเสร็จก็จะรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสร็จก็นำอัฐิของท่านผู้อำนวยการประเสริฐวรรณโพกลางไปบรรจุที่วัดชัยมงคล เป็นเสร็จพิธี นะครับ งานพิธีทางสงฆ์งานทำบุญร้อยวันคือวันรวมญาตินะครับ เรียกได้ว่าตลอดหนึ่งร้อยวันที่ผ่านมาเวลาเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจครอบครัววรรณโพกลาง ดังเช่นที่กับผมได้เคยพูดไว้เมื่อประมาณปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ผมเคยแจ้งให้กับ